Yeah.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
มื้อนี้อยู่กับแม่น้อยค่ะ
อยู่
ตั้งกล้องไว้นี่ก่อนเนาะขออนุญาตตั้งกล้องนะ
จ้า
<laughs> ขออนุญาตตั้งกล้องนะคะ โอ้ยบ่ได้เอาอันนั้นมาโทษทีเด้อค่ะ
ว่า
FC
ตอนแรกว่าตั้งบ่ได้ว่าสิไล่นะ
แม่น
มาเก็บชุดให้คุณหนูจ้า เก็บชุดให้อีหลาคำแพง มีแต่ชุดงามๆมีแต่ชุดตาฮักจ้ะ เก็บเข้าตู้ เก็บเข้าตู้ อันใดที่โตน้อยๆก็รื้อออกจ้ะ
ค่ะ
รื้อออก
เก็บชุดกับแม่น้อยค่ะ คุณแม่น้อย คุณแม่น้องนาริตะอีกคนหนึ่งเนาะค่ะ
โอ้ยหมวกนะฮักนะฮัก ใส่ได้บ่แม่ต้อย
ใส่
เอ้าแม่ต้อยหมวกแดง
หมวกน้องนาริตะค่ะ
หมวกน้องนาริตะจ้ะใส่
เออ น่ารักน่ารัก
จ้าเอ๋
มาเก็บมาพับ ผ้าน้องนาริตะค่ะ เพราะว่า ผ้าเยอะค่ะ ผ้าเยอะ
ผ้าหลายนั่น
มีแต่ชุดงามๆพี่น้อง มีแต่ชุดงามๆมีแต่ชุดสวยๆ
ตาอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนมีแต่ชุดงามๆเพิ่นใส่บ่ได้แล้วจ้ะเพิ่นผู้ใหญ่แล้วบัดเนี้ย
แม่นค่ะ
รุ่นนี้ก็เก็บเข้า
เก็บเข้าตู้พับไปตู้เนาะค่ะ
เข้าตู้จ้ะ เพิ่นใหญ่เบิดแล้วโอ้ยเหี้ยหมวกโอ้ยมีแต่หมวกตาฮักตาฮักตรงนี้ พุ่นน่ะ
หมวกเพิ่นหลายหลาย
พุ่นน่ะ มีแต่ตาฮักจ้ะ
แต่ว่าบ่ใส่เพิ่นบ่ใส่เด้แม่
เพิ่นบ่มักใส่หมวก
บ่มักใส่หมวก
พุ่นน่ะเบิ่งดูพี่น้องมีแต่หมวก ตาฮักตาฮักมาพุ่นน่ะ
ชุดน้อง ชุดจั่งซี้ก็งามงามพี่น้อง
ค่ะ
อันนี้ให้แม่น้อยเพิ่นเป็นผู้เรียกเนาะค่ะ เพราะว่า แม่ต้อยก็เรียกอีกส่วนหนึ่ง <laughs> เรียกคนละส่วน มื้อนี้ว่าง งาน ก็เลยมาซอยแม่น้อย พับผ้าเนาะค่ะ เพราะว่าแม่น้อยเพิ่น เป็นผู้ซักผ้าให้น้อง เป็นผู้ซักผ้าให้น้องแต่ว่า ยาม แม่ต้อยบ่อยู่มีแต่แม่น้อยเพิ่นมาเฮ็ดงานแทนแม่ต้อยเนาะค่ะบ่แม่นว่าเฮ็ดงานเดะเฮามาแบบว่า เฮามาเฮ็ดให้มันเรียบร้อยเนาะแม่น้อย
จ้าเฮ็ด
ค่ะ
ให้
แม่นค่ะ
จัดระเบียบ
จัดระเบียบให้มันเรียบร้อยค่ะ
จ้า เนี่ยชุดนี้เพิ่นใส่ตาฮักตาฮักตะเกียเนี่ย แม่ต้อยเคยเห็นบ่เนี่ย
<laughs> จ้ะ
ตอนที่เพิ่นน้อยๆอยู่นะชุดเนี่ย
จ้ะ
น่าฮักน่าฮักเพิ่นมีแต่ชุดงามๆ
แต่ว่าตอนนี้ใส่ไม่ได้แล้ว
ตอนนี้ใส่ไม่ได้แล้ว หลายคักพี่น้อง เป็นร้อยๆชุดพุ่นนะ
<laughs>
ชุดอีหลา
สาวน้อย สาวน้อยพันชุด
สาวน้อยพันชุด มีแต่ชุดเป็นตาแพงตาแพงคือเพิ่นล่ะ
สาว ชุดเป็นตะแพงเป็นตะหาก
เหลืออีกเครื่องตู้
<laughs>
โอ้ยชุดนี้แม่มึงเนี่ย สงสัยตั้งแต่แบบเบาะแล้วเนี่ยนะ
โอ้ แม่นอยู่
เนี่ย
ตั้งแต่น้อยๆพุ่น เพิ่นใส่บ่ได้แล้วป่านนี้นะ
ใส่บ่ได้แล้ว เพิ่นเป็นคุณหญิงอ้วนแล้ว <laughs> คุณหญิงอ้วนแล้ว เพิ่นน่ะมึงดูมีแต่ชุดเป็นตาฮัก มึงเนี่ยใส่
เป็นตะแพงค่ะ
สงสัยใส่เที่ยเดียวมั้งจ้ะเนี่ย
ลางเที่ยก็บ่ได้ใส่ซ้ำ
นั่ง
ซักขึ้นมาไว้ลางเที่ยก็บ่ได้ใส่ซ้ำ
เนี่ย ชุดเนี่ยมึงโน้นไปต้อยมึงเนี่ย เป็นตาแพงเนาะพุ่นน่ะ คือเพิ่นขนาดเลย
แต่กี้แม่ต้อยซักเทิงซักเทิงคันแข้ว
<laughs>
ถ่ายให้ FC เบิ่ง คันแข้วเพิ่น
เทิงตากเทิงคันแขวสิเวลาตาก
<laughs> เป็นตาแพงคือหยังเทิงตากเทิงคันแข้ว ว่าสิไปตากชุดแดนเซอร์ มันนั่น พอดีรถชุดเข้ามา
อืม
รถชุดเพิ่นเข้ามาก็เลย แวะขึ้นมาเล่นนำแม่น้อยพอดีเห็นแม่น้อย
โอ้ยมีตั้งแต่ชุดเป็นตาแพงเบิ่งแหน่ ชุดนี้นี่ ฮัดขี่โผเพิ่นด้านนะ <laughs> รุ่นเนี่ย
หัด หัดแล้วรุ่นนั้นหัดแล้ว
ฮัดแล้ว เอาบัดนี้คุยกับแม่ต้อยเด้อเดี๋ยวแม่น้อยสิไปอยู่มุมนั้นกันสิไป
จ้าจ้า
จ้ะ สิเอาไป นี่ ไปเก็บมุมนี้
เอาไปมุมนั้น
จ้ะ
เดี๋ยวมุมนี้
อ่ะคุยกับแม่ต้อยนะคะ
ค่ะ
สะอวน
สะอ่อนชุดน้องค่ะพี่น้อง ชุดเพิ่นหลาย
หอมห่วยห่วยอยู่
<laughs>
เลือออกมาหอม หอมห่วยห่วย
น้ำยาของน้องอันอยู่อันนั้นเมื่อละย่ามวุ่นอันบ่ทันได้เบิ่งอยู่หม้องทางเข้าประตูแม่น้อย
เป็นกัน โอ้ของน้องต่างหากเลยของอีหยังไอเอเซนต์เต
จ้า อัน ยังก็
ดูนี่
ดาวนี่
ดาวนี่
ดาวเอ้ยยัง
ดูนี่เตที่เป็นซองสีแดงสีแดงไม่ต้อยสีเขียวๆนั่นบอก
ดูนี่ อันสีเขียวเป็นบ่อค่ะ
เป็นน้ำยาล้างขวดนมมันบ่
น้ำยาเป็นน้ำยาล้างขวดนม อัน
แบบใด
ดาวนี่ โอ้ยลืมชื่อแม่นดาวนี่บ่ฮึ อันเดี๋ยวมันมีซองมันอยู่ซักอยู่ประจำอยู่แต่ว่าก็ลืมเด้บัดแม่ต้อย
ก็จำบ่ได้เนาะ
จำบ่ได้ ซักประจำแต่ว่าลืมประจำ เป็นคนที่ลืมแหน่จักหน่อย
เก็บผ้าให้ซุปตา
ดาวนี่น้ำยาซักผ้าน้องกันตั้งหากค่ะ ของ คนใหญ่กันตั้งหาก
นี่นะแม่ก็อันแม่น้อยว่าท่านได้เคยซักของอีหลา
แต่ว่าของน้อง ส่วนมาก สิบ่ได้ซักหรอกอยู่นี่เพราะว่าเพิ่นอยู่ในบ้าน มีแต่ป้าแจ๋วซัก
ส่วนมากมีแต่ป้ามันบ่
จ้ะ
อันนี้ขนาดส่วนหนึงสินะ
อยู่บ้านป้าอีกส่วนหนึ่ง
อยู่บ้านป้าอีก บ้านป้ายังหลายกว่านี้ ล่าสุดยังมีแต่ชุดงามๆ
อยู่บ้านป้าอีกส่วนหนึ่งนะคะ โอ้ย ว่าเขาข่อยก็เลย
มันต้องมีกล่องมาใส่เนาะป้าต้อยเนาะ
แม่นจ้ะบ่ ได้ซื้อกล่อง มาไว้ ตอนนี้เฮาก็มา พับผ้าเนาะค่ะพับผ้าอยู่เทิงบ้าน จั่งใดก็ฝาก เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อค่ะ
กดไลค์กดแชร์ให้แม่ต้อยแหน่เด้อจ้า
<laughs>
เป็นกำลังใจให้แม่ต้อยแน่
กำลังใจ สิ่งหนึ่ง
แม่ต้อยเพิ่นใจดีใจดีแม่ต้อยแม่เตี้ย เพิ่น take care อันแม่น้อยดีดีจ้า
อัน จักซ้ำใดหาลางเที่ยกับป๋าแม่น้อยถิ่ม <laughs> ป๋าถิ่มไปงาน
เอาแม่
<laughs>
จ้า
ป๋าแม่น้อยถิ่มไปงาน
ผู้หนึ่ง ผู้หนึ่งก็มีงานเฮ็ดเนาะ
ป๋าแม่น้อยถิ่มไปงานให้แม่น้อยอยู่บ้านผู้เดียว มื้อนี้ก็เป็น มื้อว่างอีกมื้อหนึ่งเพราะว่ามื้อนี้งานเฮายกเลิกก็เลยได้อยู่บ้านค่ะ ก็เลยได้อยู่บ้านบ่ได้ไปไส แวบๆมา หาแม่น้อยคราวหนึ่ง
แต่เขาจนโดนเลย
<laughs> แวบๆมาหาแม่น้อยคราวหนึ่ง
มาแต่เขาจนโดนเลย
จั่งใดค่ะอย่าลืม เป็นกำลังใจให้แม่ต้อยนำแหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน
กดไลค์กดแช่ร์บนไป
ซุมนี้สิเอาไปซัก เอาไปซักใหม่ซุมนี้ สิหนีป๋าแม่น้อยแล้วเด้อบัดนี้
จ้า
เดี๋ยวผ้าซุมนี้
จ้าไป
ลงไป
ไปไปแม่ต้อยจ้า
ข้างล่างก่อนสิได้ไปตากชุด ค่ะจั่งใดก็คลิปนี้แม่ต้อยก็ขอ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ต้อยนำแหน่เด้อค่ะมาซอย
กดไลค์กดแชร์
อัน มาเก็บผ้าไปซักไปไว้แต่ซักเนาะค่ะจักสิได้ซักบ่ได้ซักดอกฝนก็ยังอยู่เนาะแม่น้อย
จ้า
ฝนก็ตกอยู่หย่อน
ฝนก็ตก
ฝากเป็นกำลังใจให้แม่ต้อยนำแหน่เด้อค่ะสำหรับคลิปนี้แม่ต้อยก็จะไว้ซ้ำนี้สักก่อนเนาะค่ะพ้อกันคลิปหน้ากับแม่ต้อยค่ะสวัสดีค่ะ